สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นไว้นะคะ ว่าจะมีการพูดคุยนะคะ ถึงในเรื่องของความห่วงใยกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่นี้นะคะ ที่เกิดขึ้นเราจะไปพูดคุยถึงเรื่องของการตีตราแล้วก็การสร้างอคติต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เราอยากให้ทุกคนนั้นมองกันด้วยความเข้าใจตรงนี้ก็มีข้อความห่วงใยจากทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ ซึ่งได้มีความห่วงใยเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กันกับอาจารย์ประกายรัตน์ ต้นธีรวงศ์ค่ะ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ซึ่งทำหน้าที่แทนประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ อาจารย์อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ แล้วก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ อาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้ประชาชนชาวไทยทุกท่านด้วย
ค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ช่วงปลายปีที่ผ่านมาทางกสม.เองก็มีความห่วงใยในเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ทราบว่ามีข้อความที่ส่งถึงนะคะ ทั้งในส่วนของภาครัฐบาลแล้วก็สังคมมาด้วยนะคะ อยากให้อาจารย์ช่วยพูดถึง เอ่อ ข้อเสนอแนะความห่วงใยตรงนี้ให้รับทราบกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เรียนจะพูดถึงความห่วงใยนะคะ ที่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ มีต่อผลกระทบในโรคระบาดนะคะ ในการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ของประเทศไทยเนี่ยนะคะ เรียนขอเรียนท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะผ่านพ้นไปเนี่ย ถ้านับได้ก็เป็นปีหนึ่งนะที่มีเหตุการณ์ท้าทายศักยภาพของมวลหมู่มนุษยชาติ ที่ประคับประคองพึ่งพาและช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อความอยู่รอดและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เราทราบนะว่าทั่วโลกเนี่ยเราต้องเผชิญกับการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีผู้ติดเชื้อกว่า แปดสิบ ล้านคน มีผู้เสียชีวิตเกือบ สอง ล้านคนแล้ว ในจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยมีทั้งบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง เช่นสูงอายุผู้มีโรคประจำตัว รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้เสียสละทุ่มเทเพื่อรักษาผู้ป่วยท่ามกลางการขาดแคลนอุปกรณ์และกำลังคนจนเกินกำลังและในที่สุดก็ติดเชื้อเองนะคะ จนเสียชีวิตไปไม่น้อย
อืม
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญนะคะได้กล่าวว่าอันนี้ถือว่าเป็นสภาวะการของโรคระบาดร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นต่อมวลมนุษยชาติในรอบร้อยปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ท่ามกลางความ เอ่อเรียกว่าตื่นตระหนกตกใจนะคะหวาดกลัวสัญชาติของความรักตัวเองเอาตัวรอด
อืม
ทำให้ประเทศต่างๆและผู้คนส่วนหนึ่งเนี่ยรู้สึกหวาดระแวงไม่ไว้ใจกันกล่าวโทษกันโกรธกันนะคะแสดงความรังเกียจนะคะต่อบุคคลที่ติดเชื้อต่อประเทศอันเป็นแหล่งกำเนิดที่เกิดระบาดของโรคมีการไปตั้งชื่อโรคตามประเทศเป็นการเหยียดหยามตีตานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บางประเทศเกิดการกักตุนอาหารหน้ากากสิ่งจำเป็นอันนี้เนี่ยเพื่อเห็นกับความอยู่รอดของตนเป็นสำคัญอันนี้ในระยะแรกเลยนะคะพอท่ามกลางวิกฤตเนี้ยเราจะเห็นว่ามีเสียงอีกฝ่ายหนึ่งนะคะกลับมาสร้างดุลยภาพแสดงความเข้าใจความเอื้ออาทรนะคะปราศจากการชี้นิ้วกล่าวหาพร้อมยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะช่วยเหลือทั้งทีมแพทย์อุปกรณ์ยารักษาโรคถึงขั้นข้ามน้ำข้ามทะเลไปช่วยประเทศที่กำลังเผชิญสภาวะลำบากก็เราจะเห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานอย่างหนักตลอดวันตลอดคืนนะคะได้รับอาหารร้อนๆอุปกรณ์นะคะจากผู้ที่ไม่เปิดเผยตนเองเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
นอกจากนั้นเราเห็นความร่วมมือของชุมชนต่างๆเราเห็นประชาชนถูกกักตัวในอาคารนะคะต่างตบมือเล่นดนตรีเปิดไฟยามค่ำให้แก่กันและแสดงความขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละดูแลพวกเขา
อืม
เมื่อประเทศนั้นฟื้นประเทศเหล่านั้นฟื้นตัวก็ส่งบุคลากรทางการแพทย์ที่มีประสบการณ์ในการรักษาโรคกลับไปช่วยเหลือประเทศที่ถูกโจมตีด้วยไวรัสร้ายในเวลาต่อมาที่นำเรียนเนี่ยก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบว่านี่คือเหตุการณ์ที่ทั่วโลกได้รับนะคะผลกระทบทั้งโลกนะคะและแน่นอนค่ะประเทศไทยในปีที่ผ่านมาเราเองก็ไม่ได้แตกต่างกับสภาวะการของโรคในภาพใหญ่เลย
อืม
ในขณะที่เราเกิดโรคระบาดช่วงแรกเนี่ยนะคะท่านจะทราบว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในการที่ฝ่าฟันวิกฤตได้รับการชื่นชมจากทั่วโลกและแน่นอนนะคะท่ามกลางวิกฤตนั้นนะย่อมมีผู้ได้รับผลกระทบบ้างแต่กลุ่มบางกลุ่มที่เข้มแข็งกว่าก็ได้รับผลกระทบนะคะที่เนาะเข้มแข็งน้อยกว่านะคะได้รับผลกระทบรุนแรง
ค่ะ อืม อืม
ในช่วงที่ความช่วยเหลือของรัฐไม่เพียงพอเนี่ยเราจะเห็นว่าประชาชนของเราส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาเอื้ออาทรแบ่งปันช่วยเหลือตามกำลังตู้ปันสุขเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะและแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว
อืม ค่ะ
เพื่อสู้กับผู้ได้รับผลกระทบจากเชื้อเอาไวรัสที่ระบาดช่วยเหลือผู้คนที่ตกงานสูญเสียรายได้เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่กระตุ้นสังคมไทยให้ตระหนักถึงคุณค่าความเอื้ออารีต่อกันก็จะนำมาสู่ที่ดิฉันอยากเรียนท่านผู้ฟังนะคะว่าการที่สังคมไทยนะคะมีความเอื้ออารีอาทรต่อกันเนี่ยนะคะหลังจากที่เราตระหนักดีว่าผลกระทบจากบุคคลที่ด้อยโอกาสกว่าเนี่ยมีมากเหลือเกินนะคะก็ได้ฟังจากท่านผู้ดำเนินรายการบอกว่าในระลอกใหม่ระบาดระลอกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
กำลังท้าทายพลังสร้างสรรค์ของสังคม
ค่ะ
ความเข้าอกเข้าใจการแบ่งทุกข์เฉลี่ยสุขของทุกคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นระหว่างคนไทยด้วยกันคนต่างชาติต่างภาษาที่เขาล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนมนุษย์ที่ต้องการความมั่นคงความปลอดภัยความรักความเอื้ออาทรและศักดิ์ศรีที่จะดำรงอยู่ในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ต่างจากเรานะคะก็ได้เห็นจากที่ท่านได้บอกว่าขณะนี้เนี่ยในภาวะวิกฤตเกิดระลอกนี้เนี่ยก็มีเจ้าของร้านอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าดิฉันได้ได้จำชื่อไม่ผิดนะคะคุณฉัตรกมลนะคะที่ได้บอกว่าแรงงานพม่านะคะที่ขณะนี้เนี่ยถ้าไม่มีอาหารรับประทานก็มาให้รับทานที่ร้านนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้แสดงให้เห็นชัดถึงความมีน้ำใจของชาวไทยนะคะแล้วก็เป็นความเอื้ออารีที่สำคัญมากและนี่เองคือพลังที่ทำให้พวกเราเนี่ยประชาชนชาวไทยได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะคะภายใต้การความเอื้ออาทรภายใต้การร่วมมือทั้งของภาครัฐภาคประชาชนนะคะช่วยกันในการระบาดรอบแรกดิฉันก็คาดหวังว่าในการระบาดในรอบนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเป็นการระบาดที่อาจจะควบคุมยากยิ่งกว่ารอบแรกนะคะเพราะขณะนี้กระจายไปกว่า สี่สิบ กว่าจังหวัดในประเทศไทยและโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมากนะคะอย่างสมุทรสาคร
อืม ค่ะ
ก็พบว่าผู้บริหารระดับสูงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็เพิ่งตรวจพบว่าได้รับเชื้อโควิดนี้ไปเช่นกันสิ่งนี้ล่ะค่ะที่จะเรียนท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะก็เป็นข้อห่วงใยของกรรมการสิทธิ์ที่เราเอ่อเห็นว่าการระบาดรอบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะส่งผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชนในหลายมิติเราจึงได้เอ่อออกเป็นนะคะเป็นข่าวนะคะเป็นข่าวแสดงถึงความห่วงใย
อืม ค่ะ
กังวลต่อสถานการณ์ครั้งนี้นะคะว่าจะส่งผลกระทบกับสิทธิมนุษยชนต่อประชาชนในหลายมิติมิติใดบ้างและโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเช่นจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ค่ะ
ที่มีคนไทยและแรงงานต่างด้าวได้รับผลกระทบโดยตรงในมิติที่กรรมการสิทธิ์เป็นห่วงมีทั้งมิติด้านสุขภาพทางเศรษฐกิจการจ้างงานการถูกเลือกปฏิบัติและที่สำคัญที่สุดนะคะที่ท่านได้เกริ่นนำมาแต่แรกก็คือการถูกตีตราโดยสังคมก็กรรมการสิทธิ์ก็ไม่อยากให้นะคะประชาชนชาวไทยนะคะที่มีความโอบอ้อมอารีก็ให้ความกรุณากับประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติหรือแรงงานนะคะที่เข้ามาอยู่ในประเทศเรานะคะให้เหมือนเช่นได้ดูแลชาวไทยด้วยกันนะคะด้วยหลักมนุษยธรรมเรียนก็เรียนว่าในแถลงการหรือในข่าวที่ทางคณะกรรมการสิทธิ์ออกไปเนี่ยเราขอบคุณรัฐบาลนะคะ
อืม ค่ะ อื
ที่ได้เร่งสั่งการและยกระดับการควบคุมแพร่ระบาดของโรคอย่างรวดเร็ว
ม ค่ะ
เราพบว่าการเร่งตรวจเชื้อผู้ติดเชื้อในวงกว้างเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
อืม
การแยกกักผู้ติดเชื้อโดยการตั้งโรงพยาบาลสนามตามขีดความสามารถพื้นที่ระบาดการเปิดโอกาสให้แรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายได้ลงทะเบียนเพื่อรับการตรวจหาเชื้อและรักษาพยาบาลโดยเฉพาะ การยุติการจับกุมไว้ชั่วคราว เพื่อป้องกันการที่จะมีนายจ้างเอาแรงงานเนี่ยเคลื่อนย้ายเอาไปจังหวัดอื่นนะคะ
อื ม ค่ะ
เพื่อที่จะหลบดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้กรรมการสิทธิ์ขอขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ทำได้อย่างรวดเร็วแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฉันเรียนท่านผู้ฟังนะคะว่ากรรมการสิทธิ์ก็ยังมีกังวลถึงการรักษาพยาบาลและมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงของประชาชนทั้งคนไทยและแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ระบาดสูงนะคะโดยเฉพาะกรณีที่มีมาตรการควบคุมการเข้าออกและเคลื่อนย้ายเนี่ยทำให้แรงงานต่างด้าวในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะไปถูกกักอยู่ในสภาพแออัดและไม่สามารถแยกบุคคลที่ติดเชื้อออกจากกันจากผู้ไม่ติดเชื้อได้
อืม อืม อื
อันนี้เราก็ห่วงใยนะคะ
ม ค่ะ
ก็เลยเสนอว่ารัฐควรหามาตรการเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ด้วย
อืม
และทราบว่าล่าสุดก็รู้สึกจะมีมาตรการออกมาแล้วนะคะ
อืม
รวมทั้งควรจับช่องสื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้การป้องกันเขาอาจจะด้วยภาษาของท้องถิ่นเขานะคะ
อืม
มาตรการที่รัฐดำเนินเนี่ยควรจะเป็นไปอย่างทั่วถึงและสื่อเนี่ยควรจะเป็นแบบง่ายๆเข้าใจง่ายนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เขา ไปติดเชื้อโควิดหรือไปแพร่เชื้อนี้อีกนะคะพร้อมทั้งขอให้รัฐสนับสนุนปัจจัยที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตของประชาชนทุกคนนะคะในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดโดยไม่มีความแตกต่างประชาชนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่มีความเสี่ยงสูงสุดเนี่ยรัฐควรต้องดูแลโดยเฉพาะสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเนี่ยเขาควรได้รับเท่าเทียมกันกับประชาชนชาวไทยของเราด้วยความเมตตานะคะเหมือนที่เรียนได้นำเรียนว่าในรอบแรกประเทศเราได้รับความชื่นชมอย่างสูงมากตู้ปันสุขเป็นอะไรที่แสดงถึงความเอื้ออาทรความเมตตากรุณาความเข้าใจของประชาชนชาวไทยกรรมการสิทธิ์เราเห็นว่าการประกันสิทธิในสุขภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Right to Health เนี่ยและการให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตได้ตามมาตรฐานขั้นต่ำเป็นสิ่งสำคัญนะคะรัฐบาลต้องคุ้มครองทุกคนนะคะโดยเฉพาะไม่ไม่เอ่อเลือกปฏิบัตินะคะแน่นอนค่ะประชาชนชาวไทยตอนนี้เนี่ยนะคะทั้งรวมทั้งแรงงานต่างด้าวเนี่ยล้วนแล้วที่อยู่ในประเทศเราก็จะได้รับการกรรมการสิทธิ์ก็คาดหวังว่ารัฐจะคุ้มครองเท่าเทียมกันในแง่การจัดให้เขามีที่อยู่นะคะเข้าถึงปรับให้เข้ากับสถานการณ์แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะในการดูแลรักษาพยาบาลที่เหมาะสมสอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมของเขาและที่สำคัญนะคะก็ขอเรียกร้องนะคะให้สังคมนะคะประชาชนชาวไทยเข้าใจให้ความช่วยเหลือกันนะคะไม่ตีตราเหมารวมหรือเลือกปฏิบัติต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคอย่ารังเกียจนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ติดเชื้อที่เป็นทั้งคนไทยและคนต่างด้าวแม้แต่บุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องตรวจรักษาผู้ป่วยในพื้นที่
ค่ะ อืม
นะคะ การให้โอกาสนะคะ การเห็นอกเห็นใจจากผู้ที่ได้รับเชื้อนะคะ เป็นเรื่องสำคัญ เพราะกำลังใจนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้ประเทศเราก้าวพ้นและวิกฤตระลอกนี้ไปได้ ดิฉันเองนะคะ ในฐานะทำหน้าที่ประธานกรรมการสิทธิและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการสิทธิก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อท่านได้สามารถก้าวผ่านวิกฤตระลอกนี้ไปด้วยกัน ด้วยความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ สิทธิมนุษยชนของทุกคนนะคะ เนื่องในโอกาสปีใหม่นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยนะคะ ดิฉันและก็คณะกรรมการสิทธิ มนุษยชนแห่งชาติและผู้บริหารเจ้าหน้าที่สำนักงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะนำเอาบทเรียนประสบการณ์ที่มีคุณค่าจากช่วงเวลาในปีที่กำลังผ่านไปที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเราต่างได้เรียนรู้คุณค่าของพลังแห่งความสมดุลสร้างสรรค์ก็จะนำพาพวกเราไปสู่สังคมที่เอื้ออารีอยู่ร่วมกันอย่างสันติสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จะกระทบกระเทือนน้อยที่สุดเท่าที่พึงทำได้ในท่ามกลางวิกฤตนั้นก็ขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถืออีกทั้งเดชะพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบุรพกษัตราธิราชได้โปรดดลบันดาลประทานพรนะคะให้ทุกท่านได้สมปรารถนาและที่สำคัญขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์มีกำลังกายกำลังใจสติปัญญาและความรู้ความสามารถที่เข้มแข็งมีพลังใจเพื่อที่พวกเราจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ประเทศชาติและสังคมไทยของเราให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ
อืม ค่ะ ก็ เราพบกันในวันที่ หนึ่ง มกราคมปีใหม่พอดีค่ะนะคะ ก็ได้รับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ รวมถึงความห่วงใยที่มีต่อการที่ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั้นมีให้กับทั้ง คุณผู้ฟังนะคะ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้วยนะคะ ที่ขยันทำงานแข่งขันกันมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ทำเพื่อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทำเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคนให้ มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ต่อเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะ ที่ควรจะเป็นมาโดยตลอดเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะ ขออนุญาตยืมข้อความทั้งหมดของอาจารย์นะคะ ส่งต่อให้คุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ
ในฐานะรายการสำนึกของสังคมนะคะ แล้วก็ส่ง
ยินดีค่ะ
ค่ะ ส่งต่อให้กับทางคณะกรรมการสิทธิ์ทุกท่านด้วยนะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่บุคลากร ทั้งหมดของทางกสม.ด้วยนะคะ มีเวลาช่วงท้ายอีกสัก สองสาม นาทีค่ะอาจารย์คะ ในช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ขึ้นปีใหม่ละ ทางคณะกรรมการสิทธิ์มีทิศทางแนวทางในการทำงานในช่วงปีใหม่นี้อย่างไรต่อไปคะ
ก็ในโอกาสนี้นะคะ นอกจากนี้จะขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมทั้งผู้ดำเนินรายการนะคะ ให้ความสำคัญและก็สนใจต่อกิจการและการดำเนินการของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเน้นขอยืนยันนะคะต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการสิทธิเนี่ยในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราจะยกระดับการทำงานเพื่อปกป้องคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยเพื่อความสงบสุขของสังคมไทยและประโยชน์ของประเทศชาติ โดยเราจะคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ความสำเร็จทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ขอมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ สิ่งที่กรรมการสิทธิ์จะนำเรียนว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเป็นความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่นะคะคือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเราเพิ่งได้มีมตินะคะจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการสิทธิในภูมิภาคขึ้นเป็นแห่งแรกนะคะของประเทศไทยนะคะ
อืม ค่ะ
เราได้มีลงมติว่าเราจะจัดตั้งที่จังหวัดสงขลานะคะเพื่อจะได้คุ้มครองสิทธิมนุษยชนใน
อ๋อ
สิบสี่ ประชาชนใน สิบสี่ จังหวัดนะคะใน เอ่อเรียกว่าปลายขวานทองของเรานะคะ
อืมค่ะ
ได้เข้าถึงสิทธิมนุษยชนได้เข้าถึงการส่งเสริมการคุ้มครองนะคะโดยคณะกรรมการสิทธิเนี่ยจะไปตั้งสำนักงานสาขานะคะต้องเรียกว่าอีกสำนักหนึ่งนะคะเป็นการนำร่องแล้วถ้าการดำเนินการเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จนะคะเราก็อาจจะของบประมาณนะคะจากรัฐบาลนะคะที่เห็นความสำคัญของการมีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทำหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะคะส่งเสริมสิทธิมนุษยชนท่านอาจจะให้งบประมาณเราสามารถไปตั้งในภูมิภาคต่างๆได้
อืม อืม
อันนี้ก็ เป็นเป็นความก้าวหน้านะคะนอกเหนือจากที่เรากำลังเปิดศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนนะคะที่ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆในหกภูมิภาคในสามปีที่ผ่านมาเราไปประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเราจึงได้เร่งดำเนินการเปิดต่ออีกหกภูมิภาคนะคะรวมแล้วเป็นสิบสองภูมิภาคขณะนี้เปิดรวมได้แปดภูมิภาคแล้วนะคะในแปดมหาวิทยาลัยนะคะในภูมิภาคก็ทำงานร่วมกันนะคะเนื่องจากคณะกรรมการสิทธิ์เองเราพยายามที่จะเข้าถึงประชาชนนะคะในแต่ละภูมิภาคแล้วก็พยายามที่จะให้ประชาชนได้มีช่องทางนะคะที่จะเข้ามา
อืม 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 ค่ะ
เรียนรู้ในเรื่องสิทธิมนุษยชนได้เข้ามาบอกเรานะคะถึงสิทธิที่เขาพึงมีพึงได้หากแม้ผลกระทบใดๆคณะกรรมการสิทธิก็จะเป็นสะพานนะคะที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ให้ความสำคัญกับข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแล้วก็
อืม
มีการมีผลตอบรับมาอย่างดีนะคะ
ค่ะ
มีการแก้ไขนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแก้ไขโดยการให้ยกเลิกประกาศนะคะหรือให้หยุดการทำที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเหล่านี้เนี่ยนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งรัฐบาลแล้วก็ภาคธุรกิจเองนะคะก็ตระหนักในเรื่องการทำธุรกิจเคารพสิทธิมนุษยชนกรรมการสิทธิให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นกำลังกระทบต่อสิทธิมนุษยชนแล้วท่านควรจะต้องแก้ไขอย่างไรนะคะท่านก็ปฏิบัติตามอย่างต้องเรียกว่า
อืม
บางบริษัทนี่รวดเร็วมากนะคะแล้วทำมากไปกว่าที่กรรมการสิทธิ์ได้เสนอไปเสียอีกนะคะ
อืม อืม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมโดยแล้วก็ที่สำคัญนะคะกรรมการสิทธิ์ก็มองถึงงานส่งเสริมด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
เราออกแถลงการออกข่าวเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ถึงเกือบร้อยข่าวนะคะเกือบเรียกประชาสัมพันธ์กว่าร้อยฉบับนะคะ
อืม ค่ะ
ทั้งแถลงการที่เป็นการเตือนนะคะแล้วก็เป็นการให้กำลังใจแล้วก็เป็นการที่จะบอกนะคะว่าขณะนี้เนี่ยอาจจะมีการกระทำบางอย่างที่เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วต้องมีการแก้ไขอย่างไรนะคะก็
อืม ค่ะ
หลังจากที่เราออกแถลงการไปอันนั้นเป็นการเตือนอย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
ก็ทางรัฐบาลเองหน่วยงานที่เราเตือนนะคะก็ได้แก้ไขนะคะประชาชนก็ได้รับ
อืม
ผลตอบแทนที่ต้องบอกพึงพอใจในระดับหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
กว่าห้าร้อยกว่าเรื่องที่กรรมการสิทธิ์รับเรื่องร้องเรียนมาแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะทำรายงานออกไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะนี้เหลือเปอร์เซ็นต์ไม่มากเลยนะคะถ้านับตั้งแต่กรรมการสิทธิ์ชุดที่สามเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยมีเรื่องค้างอยู่ประมาณพันกว่าเรื่องแล้วรวมทั้งที่เรารับมาอีกพันกว่าเรื่อง
อืม ค่ะ อา ค่ะ
สองพันกว่าเรื่องเนี่ยขณะนี้เหลือแค่เพียงร้อยกว่าเรื่องแล้วเราก็ปรับโครงสร้างของกรรมการสิทธิ์นะคะในการทำงานให้สอดรับกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะมีการเฝ้าระวังสำนักเฝ้าระวังและสำนักต่างๆนะคะที่
อืม ค่ะ
จะตอบโจทย์ในการที่
อืม
ในหน้าที่และอำนาจของกรรมการสิทธิ์นะคะตามรัฐธรรมนูญ
อืม อ่ะ เป็นกำลังใจให้กับทางคณะกรรมการสิทธิ์นะคะ และบุคลากรทุกท่านด้วยนะคะ ดูเวลาแล้วหมดเวลาลงแล้วนะคะ สำหรับวันนี้กลับมาพบกับสำนึกของสังคมได้ใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะ ดิฉันอรดาสุคนธสิทธิ์ค่ะ อาจารย์ประกายรัตน์ต้นธีรวงศ์ กรรมการ